หนึ่งเดือนผ่านไปนะคะ นี่ เขาก็งอก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้หนึ่งหกแปดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเพาะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือลำไยนะคะ เราก็จะมาเพาะลำไยจากเมล็ดเขาค่ะ เป็นพันธุ์อีดอนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากจะปลูกกันภาคเหนือนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเขานะคะ นี่ก็เป็นเนื้อลำไยนะคะ ส่วนสีดำนี้ก็เป็นเมล็ดเนาะ นี่เมล็ดลำไยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดเขาเนี่ยนะคะ ไปเพาะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดลำไยออกมาก่อนนะคะ ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นลำไยที่เราได้แกะแกะไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างเอาเนื้อเขาออกให้หมดเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็ล้างสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเมล็ดนี่ค่ะ แช่ในน้ำค่ะ แช่ครึ่งเมล็ดพอนะคะ ไม่ให้ท่วมเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูเขาค่ะ ค่ะ สามวันผ่านไปแล้วนะคะ เราก็แช่เมล็ดได้สามวันแล้วเนาะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคนเนี่ย เมล็ดเขาเริ่มแตกแบบนี้แล้วนะคะ นี่ เหมือนเขาจะเริ่มแตกออกมาเพื่อที่จะงอกนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาแตกแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาเมล็ดนี่นะคะ ไปลงดินกันค่ะ เอาไปปลูกลงดินนะคะ ค่ะ เมล็ดนะคะ ที่เราแช่ตรงนี้นะคะ ระหว่างที่เราแช่เราก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำเขาด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีน้ำเขาอาจจะเสียหรือว่าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำนะคะ แต่ไม่ให้ท่วมเมล็ดแบบนี้นะ ไม่ให้ท่วมเมล็ดนี้นะคะ สามวัน สามวันเขาก็จะแตกแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลงดินกันค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นดินร่วนนะคะ ค่ะ ดินร่วนนี้เราก็ผสมกับกากมะพร้าวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ด ลงดินเลยนะคะ นี่ เราจะเพาะในถุงดำก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้า ถ้าเราจะ ถ้ามันโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแยกอีกทีเนาะ แต่สำหรับใครที่อยากจะ เอ่อ เพาะถุงละเมล็ดก็ได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาแยกอีกนะคะ แต่นี้เราจะเพาะ ถุงหนึ่ง เราจะเพาะทั้งหมดเลยเนาะ ต่อไปเราก็ นำดินกลบเมล็ดเขาอีกทีนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรนะคะ แล้วก็เราจะหมั่นคอยดูแลเขาทุกวัน โดยการรดน้ำเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูเขาค่ะ หนึ่งเดือนผ่านไปนะคะ นี่ เขาก็งอกดีมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถแยกต้นกล้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีค่ะ เราจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ